ถามจริงคือมันมีเหตุผลอะไรที่เลมต้องโกหกพี่อะ
ไอสัตว์เอ้
ไม่เลมอะไม่ได้โกหกพี่พี่มั่นใจว่าเลมไม่ได้โกหกพี่แต่ว่าน่าจะมีคนอื่นมาทำให้เลมเข้าใจผิดเพราะว่า
ย
ถ้าเฉินรู้ว่าเลมอยู่ตรงนั้นอะถ้าเฉินมีผู้หญิงจริงๆอะปกติเขาจะต้องแบบไม่ทำต่อหน้าเลมดิอันเนี้ยแสดงว่าต้องมีคนมาแกล้งถูกปะ ไม่งั้นเลมมีอยู่ตรงนั้นเฉินจะทำทำไมเขาก็ต้องหนีเขาก็ต้องแอบเล่าอันนี้คือนิสัยอะเฉินพี่รู้ดีบัส
แล้วมันมีเหตุผลอะไรที่เขาต้องแกล้งอะ ผมเลยอยากรู้ไง
พี่ก็ไม่รู้
หรือว่าจริงๆแล้วเป็นคุณเลมส่งมาเหรอ
เขาอาจจะอยากทำให้พี่ทะเลาะกับเฉินก็ได้
ส่งมายืนแล้วก็ถ่ายรูปอย่างเงี้ยเหรอคุณเลม
อันนั้นน่ะไม่มีทางอะเฉิน
เลมไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นด้วยซ้ำ
เลมไม่มีทางทำแบบนั้นนะเฉิน
คิดว่าเลมมีเวลาว่างมากแล้วไงอาเฉิน
ก็ถ้าไม่ว่างจะยืนอยู่นี้ยืนนานแล้วไง ก็เห็นอยู่
พี่ว่างแล้วไงเพราะว่าพี่สาวเดือดร้อนจากการกระทำของคนบางคนไง
ก็เห็นอยู่ว่าว่างเลยดูยืนตั้งนานเลย
รู้บ้างหรือเปล่าว่าทำร้ายความรู้สึกพี่เลมไปขนาดไหนแล้วอ่ะเคยคิดบ้างไหมหรือว่าแคร์แต่ตัวเองชีวิตนี้เคยแคร์คนอื่นบ้างหรือเปล่า
อันนี้คุณเลมหมายถึงตัวเองหรือเปล่า
หมายถึงอาเฉินนั่นแหละ
มารีเขาฟังเขายังเข้าใจผมเลย มีแต่คุณเลมมาแหละ เมื่อไหร่จะเลิกทำตัวเป็นมนุษย์ป้า
เขาเข้าใจเพราะว่าเขารักอาเฉินแล้วเขาก็เลยยอมรับข้อด้อยของอาเฉินไง
เฮ้อ
ยังไม่รู้อีกเหรอ คิดว่าตัวเองดีมากหรือไงอ่ะ
ก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองดีนะถามมารีก็ได้ฉันเคยบอกแล้วว่าตัวเองดี ถามมารีก็ได้ฉันเคยบอกแล้วว่าตัวเองดี ฉันเคยพูดสักคำไหม
ก็มีบ้าง
เอ้า
ไม่ก็คือความดีมันออกมาชัดอยู่แล้วไงเลมมันปฏิเสธยากบางทีพอมีคนแบบชมเงี้ยเขาก็ต้องยอมรับไงเข้าใจปะมันเขาก็ไม่ลำบากใจเวลาที่ต้องพูดอะไรแบบเนี้ยคือแบบ เนี่ยพี่พูดแล้วพี่ก็จะร้องไห้อีกละ
อันนี้อย่าร้อง
เพราะคุณเลมแหละ สร้างปัญหา หาแต่เรื่อง ใส่ไฟให้เขาทะเลาะกันเป็นโรคจิตรายวันพวกมนุษย์ป้าพวกมนุษย์ป้าหนังสือพิมพ์ชัวร์
อาเฉินจะพูดอะไรก็พูดเถอะคนตรงนี้เขาก็รู้หมดแหละว่าท่าแท้อาเฉินเป็นยังไงอ่ะ
แล้วเป็นไงอะ
อายเด็กบ้างไหมอย่างมิเกลเนี่ยน้องก็เห็น อายบ้างไหม
ไม่อายอะเพราะไม่ได้ทำ
ฮึ
เอ้าเร็วคุณเลมถ้าคุณเลมบอกคุณเลมมีเวลาว่างมากก็ช่วยขอโทษผมแล้วก็ไปซะไป กลับไปใส่ไฟแบบที่คุณเลมถนัด
เลมไม่ขอโทษและอาเฉินจะไปไหนก็ไปซะไป
ตามผมมาแทบตายรัดผมมาขนาดนี้ ยังกล้าพูดคำนี้ใส่อีกเหรอฮะ ทำให้น้องผมมาทะเลาะกับผม
เลมพอเหอะจริงพี่ว่ามัน
คิดว่าถ้าไม่ใช่เพราะพี่มะลิเลมอยากจะมายืนมองหน้าอาเฉินแบบนี้เหรอ
เหรอ
อืม
สรุปว่าคือไม่ยอมรับว่ามาใส่ไฟให้คนทะเลาะกันเล่น
อาเฉินคือ มาริอยากรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเขามาพูดอะไรหรอแบบ
เฉินไม่รู้เฉินไม่รู้จักเฉินบอกว่าเฉินคุยแก๊งอยู่
ไม่ไม่ไม่มาริหมายถึงว่าแบบมาริแค่อยากรู้ว่าเขาอ่ะอาจจะมาแกล้งก็ได้ไงแต่มาริแค่อยากรู้ว่าเขามาจากไหนแบบมาจากใครใครแบบให้เขามา
ก็คือเฉินไม่รู้ไงเฉินไม่รู้
อ๋อก่อนหน้านี้อาเฉินเขาคุยโทรศัพท์นะพี่มารีเขาบอกว่าเนี่ยพี่ จ๋าพี่ถึงแล้วจ้า แบบคิดถึงอะไรแบบเนี้ยแล้วผู้หญิงคนนั้นก็มาแล้วก็บอกว่าพี่เฉินเรียกหนูมาหนูมาแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยพี่มารี
นี่คุณเลมบ้าไปแล้วเหรอเนี่ย
เรื่องจริง
อาเฉินเรียก เรียกเรียกใครในแก๊งแบบนั้นหรือเปล่าอย่างเช่นแบบอาหลงบางทีก็เรียก
หลงไม่อยู่
เรียกแบบ
ผู้หญิงเลยพี่มารีก็เลม
เอาแล้ว
โพสต์รูปให้ดูแล้วไง
ผมเปิด speakerphone ไงได้ยินเหรอ
ไม่แล้วตอนนั้นอาเฉินคุยกับใครอ่ะ
ไม่ได้ยินว่าเขาตอบอะไร
ว่าไงนะ
ตอนนั้นอาเฉินคุยกับใครเด็กในแก๊งอะไรเงี้ยเหรอ
เฉินก็คุยแค่กับแก๊งนี่แหละก็คุยกับเกียร์นี่แหละก็โทรหาเกียร์นี่แหละเพราะเกียร์มันจะมาหาไงมันจะรับไอเบ
อ๋อ คุยกับแก๊งคุยกับแก๊งคุยกับเกียร์ว่าจ๋าอะไรเงี้ยเหรอ
ฮัลโหลเกียร์อยู่ตรงนั้นอย่ามา
เฮ้ยคุณเลมโรคจิตปะวะเนี่ย
อ่ะงั้นเอาไปอีกรอบอีกรูปหนึ่ง ใช่เกียร์ไหมดูสิ
ก็บอกว่าโทรหาเกียร์ก็เกียร์มาไงผมพูดผิดตรงไหนเนี่ย
แล้วบอกโทรคุยกับเกียร์
ก็โทรหาเกียร์เกียร์ก็มาไงผมพูดผิดตรงไหนเนี่ย
ไปเรื่อย
คุณเลมแบบไปเรื่อยคุณเลมโรคจิตแล้วปะเนี่ย
เอาแล้วเกียร์ไปแทงเขาทำไมอ่ะ
เออ แล้วเกียร์แทงแล้วเกี่ยวอะไรกับเฉินเนี่ย
เกียร์ทางเพราะว่าคนนั้นพูดหวานใส่อาเฉินไงกลัวเลมรู้ไงแกก็เลยน่าจะทำแบบนั้นแหละพี่มาริ
ไม่แต่ถ้าแบบถ้าเป็นคนที่อาเฉินคุยอ่ะเกียร์ไม่น่าจะกล้าแทงปะ
ก็นั่นน่ะดิเกียร์จะแทงเพื่อ มันมีเหตุผลอะไรที่เกียร์ต้องแทงอ่ะคุณเลมช่วยลองเอาว่ามาหน่อยเพราะอะไรถึงต้องแทงเพราะว่าคุณเลมอยู่ตรงนั้น
ปิดปากไง
งั้นสู้ให้เกียร์แทงคุณเลมไม่ง่ายกว่าเหรอ
ก่อนที่เขาจะหลุดไปมากกว่านี้ไง
แต่เขาก็จะเสียเครดิตจากสาวที่เขาคุยนะถ้าเขาแทงอย่างนั้นอ่ะ
อืม ก็ได้เกียร์แทงคุณเลมไม่ง่ายกว่าเหรอ
แกจะแทงเลมทำไมเราเพื่อนกัน
เงียบสนิทกิ๊บเลย เอ้าถ้าคุณเลมบอกว่าเขาพยายามจะกันคุณเลมไม่ให้เห็นไม่ให้รู้อะไรก็สู้แทงคุณเลมเลยไม่ง่ายกว่าเหรอ
ไม่ได้กันไม่ให้เลมไม่ให้เห็นแต่กันไม่ให้คนนั้นพูดมากไปกว่านี้
งั้นสู้แทงคุณเลมให้เขายืนพูดกับผมไม่ง่ายกว่าเหรอ
ก็บอกว่าเกียร์ไม่ทำไงก็เลมเพื่อนเกียร์
แต่ยอม โอ้ย ถ้าผมอยากให้เกียร์แทงเขาก็แทงให้ไหมเกียร์ก็แทงให้ผมอยู่แล้วถูกไหม จะไปแทงผู้หญิงเพื่อ
นี่ไงควบคุมคนอื่นไปหมด
โอ้ มนุษย์ป้าชัด
อืม อืม เราแยกกันสงบสติอารมณ์มันก่อนก็ได้แต่คือมารีไม่ได้เป็นไรนะเฉินมารีโอเคพอเฉินพูดมามารีก็พอเข้าใจ
ๆคือเราจะคุยกันได้มะลิถ้าเลมขอโทษเฉิน
มาเกลเราไปกันดีกว่า
เราจะคุยกันได้เลยถ้าเลมขอโทษเฉิน มะลิก็เลือกเอา
เลมไม่ขอโทษในสิ่งที่เลมไม่ได้ทำแล้วเลมก็เห็นกับตาเฉินจะหลอกใครก็หลอกไปเถอะ
อาเฉินอย่าเลือกอย่าให้ทางเลือกมารีแบบนี้สิมารีนึกถึงอดีตเลยอะ
ก็มะลิมัวแต่ฟังเลมไม่ฟังเฉินเลยอะ
ไม่ก็ถ้าฟังเรมมารีจะมาถามอาเฉินทำไม
แล้วหลังจากนี้ก็ช่วยเลิกฟังเลมเวลาใส่ไฟได้ปะขอร้องเลย
ไม่ฟังก็ไม่คือก็ไม่ได้ฟังขนาดนั้น
แล้วเมื่อกี้บอกเชื่อเลม สรุปฟังหรือไม่ฟัง ให้ตอบใหม่
ไม่คือมะลิเชื่อว่าเลมอะไม่ได้โกหกแต่มะลิคิดว่าเลมเข้าใจผิด เลมอะไม่โกหกมะลิหรอกอาเฉินแต่ว่ามันอาจจะเข้าใจผิดจากสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เลมคิดแบบนั้น
อือฮึ
มะลิขอโทษที่แบบทำให้อาเฉินไม่สบายใจแต่คือ มะลิไม่ได้เป็นอะไรจริงๆคือมะลิก็ปรึกษาบัสว่า มะลิอ่ะ กำลังคิดอยู่ว่าอาเฉินไม่อยากเห็นหน้ามะลิจริงๆหรือเปล่าแบบไม่ได้รักกันแล้วไม่ได้อยากเจอหน้ากันแล้วหรือเปล่า
คือเฉินแค่โมโหเข้าใจปะแล้วเนี่ยมารีเหมือนก็มาตอกย้ำเรื่องเดิมๆอีกอะจากที่เราตอนแรกเราก็ทะเลาะกันก็ยิ่งซ้ำเข้าไปอีก
เข้าใจ ไม่ มะลิ บอกเฉยๆเล่าให้ฟัง แล้วบัสก็บอกว่ามะลิควรจะถามอาเฉินไปเลยตรงๆ เพราะว่าถ้าสมมติว่ามะลิเดินออกมาสมมติมะลิแบบคิดว่าเฉินเกลียดมะลิแล้วมะลิออกมาอาเฉินก็จะคิดว่ามะลิแบบไม่รักอาเฉินจริงไม่ง้อไม่เห็นง้อมาเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม แค่นั้นเองถามบัสดิ
เอาเป็นว่าถ้าตราบใดที่มารียังเชื่อเลมไม่เลิก เราก็ยังจะคุยกันน้อยๆแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่ามารีจะเลิกหูเบาแล้วก็เชื่อเลม
ก็ไม่ได้เชื่อ มะลิไม่ได้เชื่อเลม
เอาเป็นว่าการกระทำมารีบอกอะ ถ้าการกระทำมารีมันดูไม่เชื่อเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนให้เอง โอเคปะ
อ้าวแล้วมะลิต้องทำยังไงถึงจะรู้ไม่เชื่อเลมอ่ะ
เดี๋ยวการกระทำมารีมันก็บอกเองอะ
ไม่คือ มันไม่ได้ไม่เชื่อเลมอย่างนั้นอาเฉินคือมะลิเชื่อเขาแต่ว่ามะลิรู้ว่าเขาเข้าใจ
เอาเป็นว่าเฉินบอกมารีไปแล้วนะ
คือถ้าต้องให้มะลิเลือกแบบเนี้ยมะลิเลือกไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า
เฉินไม่ได้ให้เลือก เฉินแค่ขอให้เชื่อน้อยลงหน่อยได้ไหม
ได้ก็ไม่ได้เชื่อไง
งั้นก็ช่วยทำให้เห็นด้วย
จะทำยังไงอ่ะ
วันนี้คุยกันเยอะเกินไปแล้ว เกินเวลาแล้วส่วนมึงเดินกลับ
เอา
หารถกลับเองเลย
คุยกันเยอะๆดีจะตาย
วันนี้คุยกันเยอะเกินไปแล้วไปได้แล้ว
มาเขาคิดถึงป้าป้าจะไม่อยู่กับม้าหน่อยหรอ
กลับมาอีกแล้ววะเนี่ย
ไปก็ไปสิ
โหมนุษย์ป้าโคตรเชื่อเลย ยังกลับมาอีกเหรอวะเนี่ย
อะไรมันห่วงพี่สาวเลยมาทำไมอะ
ขับออกไปขนาดนั้นนะเป็นห่วง
ไปส่งมิเกล
อยู่นะระวังรถลบลูก เอ้าเชี่ยปืนลั่น เอ้าลั่นอีก
อาเถิด
ขอโทษปืนลั่น อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยมนุษย์ป้า
โอ้ยยิงขนาดนี้จะถามเป็นอะไรอีกเนี่ย
ก็ปืนลั่นตั้งใจที่ไหนอะ ก็ปืนมันลั่นตั้งใจเหรอ อย่าคติดิ
ไม่เป็นไรถือว่าหายกันเนาะเลม
ถ้าทำแล้วสบายใจก็ทำเถอะค่ะถ้าทำแล้วปลอบใจตัวเองอะ
คุณเลมทำไมถึงพูดอย่างนั้นเล่าฮะ อยู่นะพามิหนูไปเถอะลูกไปเดี๋ยวไว้ลมเย็นแล้วค่อยคุยกันก็ได้ไป
โอเคครับ
ฝันดีนะเฉิน
สงสัยจะฝันร้ายเจอหน้ามนุษย์ป้าโคตรเซ็งเลยวันนี้
ฝันไม่ดีหรอกพี่มารีทำไม่ดีมาเยอะน่าจะร้อนๆรุ่มๆอยู่แหละ
โคตรซวยเลยวันนี้แม่งเป็นไรวะเดินก้าวขาไหนเดินเข้ามาวะแม่งเอ้ยเจอมนุษย์ป้ายาวชิบหาย ปวดประสาทชิบหาย ไอ้ติ๊บไม่พาแฟนมึงกลับไปอะฮะ
ไม่ได้เป็นแฟนกันพี่
ไม่ ไม่ใช่
แต่ทำทุกอย่างที่เขาสั่งเลยนะ
ตั้งแต่พี่มารีหรือยัง
เขาไม่ได้สั่ง ปกติพี่สั่งผมยังไม่ทำเลยผมไม่สั่งทำตามใครทำไม
แต่เขาสั่งมึงทำไง
ผมไม่ได้สั่ง
ถ้าถึงจะไปไหนก็รีบไปเถอะค่ะ
คุณเลมมาแหละจะไปไหนก็รีบๆไปเถอะครับ
เรมจะคุยธุระกับพี่สาวเรมต่อ
อยู่นะพามี่หนูไปได้แล้วไป
ผมไปกับพี่ใช่ไหม
ไม่
ฝันดีอะเฉินมันรีบไปแล้วเดี๋ยววันหลังไปหาใหม่นะ
โอเค แต่วันนี้เวลาเต็มแล้วโควต้าเต็มแล้วด้วย
โอเคไม่เป็นไรค่ะ
โควต้าอะไรอะ
ต้องมีโควต้าด้วยเหรอ
คนละกัน เออต้องมีโควต้าด้วยเหรอ
เจอวันละ 2 นาที 50 วิ
2 นาที 50 วิ
ที่ไปอยู่กับผู้หญิง
ใช่
ป้า
อื่นนี่ให้เวลาเป็นชั่วโมงนะ
เออ
ตกปลา
มีผู้หญิงใหม่เหรอ
ไว้เดี๋ยวป้าเล่าให้ฟังนะลูกอยู่นะ
แล้วมีผู้หญิงใหม่เหรอ อ๋อได้ครับเอาสรุปมีเหรอเล่าให้ฟังอย่างเงี้ย
นะอย่าไปฟังมากเลยเดี๋ยวเขาก็โกหกอยู่นะ
หนูเห็นพวกมนุษย์ป้าไหม
ไม่มีลูก
อืม ไม่เห็นน่ะ
เออนะรู้ดีว่าเรมนิสัยเป็นยังไง
เป็นมนุษย์ป้าไง
อืม โอเค
ไอ้บาสมึงรออะไรมึงว่างว่างแล้วเลยไงฮะ ไม่กลับไปดูแก๊งมึงไง
ผมว่างพี่
ก็คือหมายความว่า NGW ไม่เอาเฮียอะไรแล้วใช่ไหม
พานคนอื่นไปทั่วอีกแล้วจะไปก็ไม่ไปสักที
ตอนนี้แกงก็ยังทำเหมือนเดิมทุกอย่างพี่
งั้นก็ไปได้แล้ว มึงช่วยพามนุษย์ป้าไปจากตรงนี้ด้วยไป
ผมอยู่ตรงนี้ในฐานะน้องพี่มารีพี่
ได้สัตว์ทำคะแนนเข้าไปดีมากไอ้หนู ทีนี้มึงซึมเข้าไปนี้ได้แน่นอน งั้นอยู่นะก็พามารีไปได้แล้วไปลูกไปพามีหนูไปได้แล้วไป ยืนนี้มากประสาทกินพอดีเจอพวกมนุษย์ป้าแม่งกล่อมประสาท
ปกติก็ประสาทอยู่แล้วนี่ประสาทเพิ่มอีกนิดก็คงไม่เป็นไรมั้ง
ยอมรับแล้วเป็นมนุษย์ป้า
อ้ออย่าลืมไปพบหมอบ้างนะคะ เดี๋ยวโรคอาการมันจะหนักกว่าเดิมอะซึมกึ่มน่ะ
ยอมรับแล้วไงว่าเป็นมนุษย์ป้าโคตรชัดเลย
กลับเถอะพี่มารีอย่าไปคุยเลย
งั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันนะไป
แต่เลยมีเรื่องจะคุยกับพี่มารีนะ
เอาอีกแล้ว เป่าหูอีกแล้วเว้ย เป่าหูอีกแล้วเว้ยเป่าหูรอบไป3,000เป่าจนขี้หูสั่นหมดแล้วมั้ง ดูน้ำลายบูดไปก็ไม่รู้เป่าเข้าไปหูเหม็นอีก
จะไปก็ไปได้ละอาเฉิน
ก็เป็นคนพามาเองอยู่ดีจะไล่ไปเป็นโรคจิตไง
ก็เห็นว่าจะไปแล้วนี่ก็ไปได้สักทีแล้วเนี่ยพูดอยู่ได้
จะอยู่ตรงนี้แล้วให้คนอื่นไปไปซะไป ไปพวกมนุษย์ป้าไปได้แล้วไป
เฉินนั่นแหละไปซะไป
อยู่นะพามีหนูไปได้แล้วไปลูกไปเจอพวกมนุษย์ป้าเป่าหูอยู่นั่นน่ะ
โอเคไปอืม
ส่วนมึงเดินกลับถ้าไม่มีรถกลับอ่ะ
ผมพาติ๊บกลับเอง
เดี๋ยวเริ่มจะคุยกับ
แล้วก็พาไปด้วยกันเลย
กลับกับเขาสิควายไอ้โง่ไปกลับกับเขา ดูซิว่าคนที่ใช้งานจะกลับยังไงเดินกลับไปดิติ๊บ พากูมาได้มันก็เดินกลับได้ดิ มันก็เดินกลับเอากูอยากรู้เหมือนกันเขาจะเอากับมึงยังไงเลิกเขาปล่อยมึงเดินกลับแหละมั้ง
ติ๊บไปกลับพร้อมกันติ๊บ
มีลูก
ตามที่พี่เฉินบอกเลย
แทงเธอะ
เขาบ่น
โดนใครด่า
เก่งมากน้องตีเก่งที่สุดน้องรักของพี่คะแนนเต็มแน่นอนกู confirm เดินกลับด้วยกัน <laughs> อยู่นะเดี๋ยวพัฒวานะคะลูก
คร
วันันี้
บ เดี๋ยวก็ลืม
รู้อีก
มีเรื่องใหม่มา
ทำดีบ้ายหนูเดี๋ยวค่อยคุยกันไปมึงไปก่อนมึงไปก่อนไป
หาที่อื่นเลยหาที่อื่น
พี่ เชี่ยเหลือสองคนไอ้สัตว์
เฮียตรงมึงจะกลับไงรถหายไปแล้ว
ไม่เหลือสองคนพี่เหลือสองคนมัน
เอา ใช่หรอ
AFK หมดแล้วมั้ง
เอาอีก
ที่เหลือ มันหายหมดเลยมันหายหมด
ใช่หรอ
เดี๋ยวผมเลือก
มันไม่กล้ายืนกลัวเห็น
ผมไงหล่อเนี่ยสองคนน่ะ
เฮียอะไรสัตว์
มัน AFK หมดเลยพี่
ไอ้เฮียเอ้ยเฮียแล้วเอาไงดีวะมึงออกมาได้จังหวะนี้ออกได้แล้วออกมามึงแทงกันแล้วออกมา
ไปไปไป
ไอ้หล่อแทงกูเข้ากูจะหมด
มามามา
เร็ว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  เฮ้ยไอ้เกียร์มาเฮ้ยเกียร์มาเอาเกียร์มาด้วย
มีคนเข้ามามีคนเข้ามา
พี่เกมอยู่ไหนเอ้า
ไอ้เกียร์
อุ้ย
โอ้ยเฮียขอโทษ
เชี่ยกูหลุดกู AFK
โอ้โหไอสัตว์ยืนจน AFK โคตรเชื่อมึงเลยมานี่ เกียร์มานี่เร็วเราได้ไปแล้วไอ้เฮีย
เร็วๆดิ
ไม่ใช่กลับมานะไอ้เฮีย
มึงยืนยังไงให้เฮฟเควะสุดยอดกันจริงๆนะพวกมึงนี่
มึงยืนจน AFK เลยโคตรเชื่อมึงเลย
เออมันขึ้น AFK
เฮียแต่พวกพี่เขาสุดเลยว่ะ
ยืนจน AFK
ไอ้สัตว์กูต้องพูดมึงไอ้เหี้ยคุยกับ
เขาด่าพี่แล้วเสียทรงเลยว่ะพี่
AFK
เออ
เหี้ย
มึงยืนจน AFK ได้เลยเหรอ
โอ้กูต้องถามมึงพี่มึงคุยจน AFK
จากข้าว จากข้าวเกินหลอดอะ
อ๋อมึงขยับตัวไม่ได้เหรอ
จากข้าวเกินครึ่งหลอดอะ
อ๋อเพราะมึงขยับตัวไม่ได้ใช่ปะ
จะหมดอะไม่ ได้เลยไม่ได้เลย
มันขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้คือชิบหายเลยดิเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมันต้องขี่รถไฟเมื่อกี้
เออใช่เพราะมันใกล้
นั่งรถไฟเหาะ
เออดีแล้วพวกมึงทำดีพวกมึงทำดีมาก
ไอ้เหี้ย ฟิลแม่งเพลงขึ้น
เฮียแต่ เออ
อย่างน้อยแผนเราก็ไม่แตกเว้ย แต่มึงเห็นป้าพี่บอกแล้วมันโรคจิต
แต่พี่แม่งแผลเก่งดีว่ะพี่เฉิน
เล็มๆอ่ะ
ภาพแม่งขึ้นเลยอะพี่
พี่บอกได้เหรอพี่คำนวณทางไว้หมดแล้ว
และนี่สิ่งเด็กวัดอะเมื่อกี้
ยอดว่ะ
เออดิ เฮียด่ากูสาบส่งกูอย่างไอ้เฮียอะไรดี บอกแล้วพวกแก๊งแอนตี้เฉินไม่เชื่อหรอกมึงได้ยินยังมึงเชื่อยังอ่ะ เชื่อกูยัง กูบอกแล้วไอ้เฮียถ้ามึงทำสติกเกอร์แอนตี้เฉินมาเนี่ยกูบอกเลยขายเจ้านี้ได้ก่อนเลย
พี่เฉินผมทำเสื้อมาลงด้วย
ไอ้เฮียแบบแปะรถหมออ่ะ ไอ้เฮียไงขายได้ก็บอกเลย
เสื้อ มีผัวยัง
โอ้ยเฮียของดีไปแยะไม่ทำ
อ้าว อะไรอ่ะ แล้วรถกูลบ
ไอ้ทำไงเองมึงรอดกลับมาได้กระบุญแล้วถามกูถามพี่เนี่ยไอ้ชิบหายอยู่จน
ถูก
AFK โคตรเชื่อมึงเลย
ใครไว้เหี้ยเบอร์69ไอ้เหี้ยพี่เซล่าพี่เซล่า
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว
ไปรับดิ
เฮ้ยไปรับมาหน่อยไปรับมาหน่อยไปรับมาหน่อย
ไปรับดิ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 ไอ้เหี้ย เอาไปรับดิ
เฮ้ยหลอนหมดแล้ว
ไอ้มอนเป็นเฮียน่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะพี่สวัสดีครับ
สวัสดีน้อง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้องชายเต้าสวัสดีครับ
ไอ้มอนเป็นไร
คำเหี้ยอะไรจอนไอ้สัตว์
อ่ะพี่ไปไหนมาพี่
คำเหี้ยอะไร
ขำนิดนึงพี่ช่วงนี้
ทำงานทำการดิเหี้ยเขาทำงานทำการหมดอะ
โอ้โหวันนี้ตกปูไป400ถุงครับ
เหี้ยเอ้ย กูเครียดว่ะ
เยี่ยมดีพี่
พากูไปพารถดิ โอ้
สวัสดีน้องสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ต้องแบ่งเหรอ่ะพี่ตาแบ่งวะ
เอา100มาดีครับเข้าไปรับ
เอาสองถุง
โอ้โหสองถุงเอาไป
คนละถุงค่าน้ำมันนะ1,600
10 ถุง
พี่เฉินจะตีหรือเปล่าถามก่อน
ตีกูตีได้ไม่มีปัญหาเลยเอาแต่พวกมึงยื่นไปแล้วด้วยสัตว์
ยื่นไป แล้ว
มันข้ามคำว่าตีได้หรือเปล่าแล้วตอนเนี้ย
ไปไหนนะ
พาไปพารถได้ดิ
ไม่มีรถ
แกพาไปแก
ไงเนี่ย
แกนี่พี่